สวัสดีครับเอ็มครับ ก็ มาพบกัน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มานอกสถานที่ครับ ก็โอเคครับ ร้อนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ EP นี้จะมาพูดถึงความรู้สึกจากการฝึกสมถะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยฝึกจับลม ฝึกคำบริกรรม แต่อาจจะมีท่านที่ฝึกกสิณแต่ผมไม่ฝึกกสิณนะครับ ผมไม่สอนกสิณไป ฝึกจับลมแล้ว ฝึกกับคำบริกรรมแล้วอ่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องจิตเรื่องสติมาแล้วครับ เราลองฝึกสังเกตดูครับว่ามันมีอารมณ์ความรู้สึกจากการฝึกสมถะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลมหรือคำบริกรรมนะครับ แต่นี้ พอเราฝึกไปครับ พอเราฝึกจับลมไปเรื่อยๆ จับลม ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก หรือ บริกรรมพุทโธพุทโธ หรือบทสวดมนต์ก็ตามครับ มันจะมีความรู้สึกพอเราจดจ่อกับ สมาธิของเราพอเราจดจ่อกับการฝึกของเราไปเรื่อยๆครับ ลองใช้สติของเพื่อนๆครับ สังเกตครับ พอมันอยู่กับการฝึกของเราได้อย่าง ต่อเนื่องอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวอย่างต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อยถึงมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมา มันอาจจะเป็นความรู้สึก ว่างๆเบาๆโล่งๆมันเป็นความรู้สึกที่ดีครับ คือ มันไม่ได้ไปยึดติดกับเรื่องทางโลก มันไม่ได้คิดเรื่องทางโลก มันไม่ได้ไปสนใจเรื่องเงินทองการทำงานนู่นนี่นี่นั่น ไม่ได้สนใจเรื่องชาวบ้าน ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ เราอยู่กับ สติอยู่กับการฝึกของเรา แล้วเราก็ จิตมันละจากอกุศลไปครับ มันไม่ได้ไปสนใจเรื่องของกายละ มันอยู่กับตัวเอง มันอยู่กับจิต มันอยู่กับสติ อันนี้ครับ มันเป็นอารมณ์ของจิตเพื่อนๆอ่ะ ลองดูครับว่ามัน สติของเราอ่ะตรวจจับความรู้สึกแบบนี้ได้ไหม พอเรา ตรวจจับเจอนะครับ เราก็ ลอง รู้สึกให้มันเยอะๆ ลอง รู้สึกไปเรื่อยๆ ลองดูครับ ลองดูครับ การประคองความรู้สึก การประคอง อารมณ์จิต อารมณ์ใจพวกนี้มัน อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนนะครับ แต่มันไม่ยากครับ ให้เราฝึกฝนไปเรื่อยๆ มีวินัยในการฝึกฝนนะ มันจะ ไปได้ครับ เริ่มจากความรู้สึกจาก การฝึกสมถะก่อน นะครับ เราก็ฝึกของเราไป บางคนเนี่ยความรู้สึกเหล่านี้ที่มันโล่งๆเบาๆสบายๆไม่ยึดติดอะไรเป็นความเบาของจิตครับมันเป็นความเบาของความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน ที่มันไม่ใช่รูปธรรมครับมันเป็นนามธรรมที่อยู่ข้างในละ อันนั้นนะคือ จิตมันเบามันสบายแบบนั้นเลยครับจิตเราจริงๆโดยที่มันไม่เจือกับเรื่องทางโลกเลยครับมันจะเบามันจะสบายแบบนั้นเลยลองสังเกตดูนะครับมันมีความรู้สึกอย่างนี้ อยู่ไหมแล้วให้เราลอง รู้สึกเรื่อยๆลองจับความรู้สึกนั้นดู ลองเข้าไปเจอบ่อยๆแล้วเราก็จะลองเปรียบเทียบกับตอนที่เราใช้ชีวิตตามปกติเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้ว ตอนที่เราฝึกไปแล้วจิตมันรวมเป็นสมาธิเนี่ย มันมีความรู้สึกยังไงมันมีความรู้สึกดีไหมมีความสุขไหมอยู่กับการฝึกสมาธิไปเนี่ยครับ อันนี้ครับอยากให้เพื่อนๆลองสังเกตลองฝึกสังเกตลองฝึกรู้สึก ลองฝึก จับความรู้สึกเหล่านี้ลองฝึกประคองรู้สึกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเราแบบความรู้สึกมันหายไปแล้วไม่เป็นไรครับเราก็กลับมา ฝึกสมถะของเราเหมือนเดิมจับลมคำบริกรรมแล้วอื่นๆครับฝึกสมถะของเราเหมือนเดิมพอความรู้สึกเหล่านี้ มันโผล่ขึ้นมาหรือมันแทรกหรือ ความรู้สึกมันรู้สึกขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ย ช่วงนี้แหละที่แบบร่างกายมันรู้สึกแบบเบา รู้สึกสบายรู้สึกแบบ เฮ้ยดีจังเลยเงี้ยให้เรารู้สึกไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไปเอ๊ะหรืออะไรเงี้ยบางทีนิวรณ์มันอาจจะเข้ามันอาจจะหลุดให้เราใช้ความรู้สึกล้วนๆครับ หัดนะครับหัดฝึกใช้ความรู้สึก นะครับเหมือนที่เราไปรู้สึกถึงลมรู้สึกถึงคำบริกรรม หลังๆเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้เพื่อนๆครับลองฝึก การใช้ความรู้สึก การใช้สติให้มันรู้สึกบ่อยๆรู้สึกเรื่อยๆเลี้ยงความรู้สึกนั้นไว้อันนี้ครับเป็นพื้นฐานที่เราจะไปฝึกต่อไปนะครับฝึกต่อไป ลองดูนะครับฝึกรู้สึกอันเนี้ยอย่างของผมเนี่ย มาที่วัดใช่ไหม มานอกสถานที่มาที่วัดเนี่ยความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่เหมือน ที่เราฝึกที่บ้านฝึกที่ห้อง ยิ่งโหมีพระพุทธรูปเยอะแยะมี สภาพแวดล้อมมันแบบ เอื้อเป็นใจต่อแบบ สภาวะทำให้สภาวะจิตมันแบบสูงขึ้น เนี่ยครับมันก็จะ รู้สึกดีขึ้น ในเวลาในการฝึกนะครับเราก็ลองดูนะครับลองรู้สึกดูนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนฝึกประมาณนี้ครับ คลิปนี้นะครับเป็นการ ฝึกนะครับ ใช้ความรู้สึก ฝึกสำรวจความรู้สึกแล้วก็รู้สึกเรื่อยๆประคองความรู้สึกนะครับก็คืออารมณ์ ความรู้สึกที่ได้จากการฝึกสมถะนะครับให้ทุกท่านฝึก ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคคลิปนี้จบแล้วครับเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกัน10นาทีนะครับ10นาทีหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะฝึกกัน10นาทีนะครับเช่นเคยครับเดี๋ยวผมจับเวลาให้นะครับ10นาทีโอเคครับไปเลยครับ โอเคครับ ครบ 10 นาทีนะครับแผ่เมตตาแล้วก็ค่อยๆถอยออกมานะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ท่านใดจับความรู้สึกได้บ้างครับ โอเคก็ลองฝึกกันไปเรื่อยๆ ฝึกฝนเรื่อยๆ ฝึกฝนทุกวัน ฝึกใช้สติจับความรู้สึกรู้สึกเรื่อยๆ อารมณ์ต่างๆที่มันอยู่ข้างใน ตอนที่เราฝึกสมถะ ตอนที่เราฝึกมา มันจะมีความรู้สึกของจิต มันจะมีอารมณ์ที่มันรู้สึกดีอยู่ อารมณ์ที่ติดบวกนะครับ ลองจับ แล้วก็ฝึกเลี้ยง ฝึก คลุกคลีไปเรื่อยๆ ฝึกเจริญ เสวยความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นฐานในการฝึกข่าวต่อๆไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแล้วยังไงฝากช่อง YuraVerse ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ท่านใดมีติชมคอมเมนต์อะไรก็ตามสบายนะครับ ด้านล่างคลิปจัดไปให้เต็มที่นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ